คลิปที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงของผมนะฮะเพิ่งพบเจอมาเมื่อเช้าท่านผู้ชมเนื่องจากมีสายสายหนึ่งเนี่ยโทรเข้ามานะครับซึ่งผมก็เป็นคนที่รับเบอร์แปลกอยู่แล้วนะรับตลอดก็โทรเข้ามาเนี่ยก็ถามว่ารู้จักคนชื่อวินไหมบอกไม่รู้จักแล้วเมคาล่ะคุ้นๆนะเหมือนเคยรู้จักมีอะไรหรอนะซึ่งผมกับเมคาก็ไม่ได้สนิทสนมกันแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคือพูดคุยกันห่างๆระยะหนึ่งก็เขาบอกว่าเมคาเนี่ยไปกู้ตังค์ก็ สองพัน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการกู้เงินแต่สายแรกรอบแรกที่คุยกันเนี่ยด่ากันแบบพ่อมึงสิแม่มึงสิคือมันมามาด่าเราแบบหยาบโลนมากสุดท้ายผมโทรไปหาเมคาเมคาบอกผมไม่รู้เรื่องนะแต่สรุปผมไม่รู้ว่าเขาโกหกผมหรือเปล่าเมคาผมก็เลยตัดสินใจโทรไปหาไอ้เบอร์แปลกอีกรอบนึงเป็นตามคลิปที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้แหละนะ
ต่อพี่
ฮัลโหลอ่าพี่สรุปเรื่องมันเป็นอะไรยังไงนะเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องราวให้ผมฟังก่อนมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะ
อ่า ตอนแรกใช่ไหมพี่เขาบอกว่าเขามากู้เงินเขาบอกว่าเออยังไงนะพี่เขาบอกจะกู้ไป เออ มันพูดอย่างนี้เลยพี่
ชื่ออะไรนะ
วินวินไอ้แฮกอะ
วินชื่อจริงชื่อ
อ่าเมคาใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
ผมมารู้จักกับเขานะ แต่ผมไม่เคยติดต่อกับเขานานแล้วไม่เคยคุยกับเขาเลยผมก็งงนะเออแล้วทำไมเอาผมไปทำอย่างนั้นแล้วเขาเขาไปกู้เงินพี่กู้เงินที่ไหนอ่ะ
ครับ ครับครับพี่ ครับพี่ กู้ผ่านแอปครับพี่
กู้ผ่านแอปกู้ผ่านแอปแล้วก็
เป็นเงินกู้นอกอ่า เป็นมันเป็นเงินกู้นอกระบบอยู่แล้วใช่ไหมพี่เพราะว่ามันรู้ว่าดอกเบี้ยมันโหดยังไง มันก็ยังมันมันมันก็ยังมากู้อยู่ดีอ่ะพี่
แล้วเขาส่งหลักฐานอะไรไปมั่งอ่ะ
เขามีแค่บัตรรูปบัตรประชาชนแล้วก็สแกนหน้าสดแล้วก็เบอร์ญาติพ่อแม่พี่น้องเลยพี่
อ๋อส่งเบอร์ไปให้
มันเอามาให้หมดเลยพี่ มันเอาเบอร์ของใครไม่รู้มาให้หมดเลยพี่ เอามาให้ผมโคตรเยอะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้พี่ดูนะพี่
<laughs> เขาไปกู้เท่าไหร่อ่ะ
สองพันเองพี่
สองพัน
มันหนีหนี้อย่างของผมจะไปฆ่ามันถึงบ้านนะพี่ ผมยังไม่ได้ไปข่มขู่อะไรมันเลยพี่ อ่า ยังไงพี่ก็ต้องไปลบพี่พี่ต้องไปแจ้งความแล้วพี่ถ้าพี่ไม่ไปแจ้งความนะพี่มันจะเอาเบอร์ของพี่อะมาแอบอ้างอย่างนี้ตลอดเลยพี่
เออ
ใช่ครับพี่
นะนะโอเคเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะ
ครับครับครับพี่ถ้าพี่รู้จักมันเดี๋ยวพี่ก็โทรไปบอกให้มาทำหน้าที่ผมหน่อยนะพี่
เออผมโทรไปแล้วเขาบอกว่าเฟซเขาอะโดนแฮ็ก
โอ้ไม่เกี่ยวพี่ ผมจะไปแฮกอะไรเฟซเขาอะพี่
ตายอย่างนี้
อย่างนี้ทางบริษัทผมเสียหายนะพี่ เรียกเบอร์ดิเรียกเบอร์
อ่าบริษัทพี่เสียหายไอ้คนที่ให้เบอร์ไปก็เสียหายไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อ่าใช่พี่ ใช่ใช่
สืบเนื่องมาจากว่าผมเนี่ยโดนคนคนนึงเนี่ยชื่อเมคาเนี่ยแหละนะง่ายๆเขาเอาเบอร์เนี่ยนะเอาเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยไปกู้ตังกับแอปแต่ใช้ชื่อเขานะแต่เหมือนกับเบอร์ผมเนี่ยเป็นผู้ติดต่อสำรองประมาณนี้แล้วมีอีกหลายคนที่โดนแล้วมันจะต้องอีกกี่คนเนี่ยที่โทรไปโดนด่าอย่างนี้ซึ่งเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ผมก็ฝากถึงแอปเงินกู้หน่อยแล้วกันว่าถ้าคุณจะปล่อยกู้มันเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมหรอกแต่คุณจะต้องตรวจสอบนะเบอร์ที่เขาให้ไปมันถูกต้องหรือเปล่าเขาพร้อมใจสมัครใจในการรับประกันค้ำประกันไหมนะไม่งั้นเสียประสาทกันตายห่าเลยแบบนี้นะเดี๋ยวผมก็ต้องไปแจ้งความแหละนะเพื่อรักษาสิทธิ์ผมหน่อยนะฮะขอบคุณครับประมาณนี้